เอาขึ้นเลยอุ้ยปูดใหญ่หักใหญ่เนี่ย
ขึ้นไปดึง
ปืนเอาใส่ถุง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 
ขึ้นไปบุญบ่รู้ดอกเบ็ดอยู่
ปืน เนาะ สวัสดีครับพี่น้องผมมื้อนี้นำฮอยอิสาน channel นะครับ กลับมาพากันมาหาปลาครับผมหลังเลิกงานครับผม ไม้ก็จะประมาณนี้แหละครับผม ไม้ที่เห็นนี่ก็จะเป็นไม้ของ เป็นไม้ปลาคอนะครับผมปลาคอปลาเข็งเท่าเนี่ยแหละครับ แล้วก็เป็นไม้ของปลาไหลนะครับผม ไม้นี่ค่อนข้างที่สีหนาแน่นนะครับผมเพราะว่า ก้อนหนาหนาวนะครับเป็นช่วงหนาฝนนี่ก็คือ มาเอาอยู่นี่ไปกินเรื่อยครับผม ค่อนข้างที่ได้หลายครับ เดี๋ยว เข้าไปหาใส่เบ็ดกันครับผม เนี่ยที่ของเฮาที่ใส่เป็นกุ้งครับผม เป็นกุ้งขาวครับ เบ็ดของเฮากับเป็นเบ็ดผูก <laughs> เป็นเบ็ดผูก ใส่โฟมครับผม โมเนียคาดว่าเป็นหูปลาไหลครับผม จกเบื้องน้ำจกน้ำไปเบื้องก่อน หามองเป็นน้ำครับ
แม่นอยู่
แม่นปะ ใส่เลยเฮา ใส่เลยใส่เลย หูใหญ่เติบครับผม
ใหญ่
หูใหญ่เลย
บักใหญ่อะ
เออ
คิดว่าสีประมาณโล หัวขนาดนี้
เออ
ขอหน่อย
หูมันเหินบ่
ลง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 ข้างใน
ครับบาดนี้มาลุ้นกัน รอลุ้นนะครับใส่เบ็ดเมิดแหละ ประมาณ ตอนนี้ก็ใส่เบ็ดประมาณ40หลังครับผม ใส่หูปลาไหลแน่นั่นแน่ครับ จากสีมานบ่มานก็ติดตามกันเบิ้งครับผม รอลุ้นตอนยามอีกเทีนึงนะครับผม
บ่ถึงเลย
โอ้ตก
เบ็ดยังมา
เบ็ดหัก เฮ้ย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 แม่นแล้ว
แม่นทุกเนี่ย
แม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้ว
บักไงเลยสัน
แม่นแล้วแม่นแล้ว
เอาเจ้าของช่อง
แม่นแล้วแม่นแล้ว
จัดไป
ปลาไหลดึงปลาไหลดึง
อะไรไงอะไรไง
เร็วเร็วเร็ว
ว่าเข้ามาเลย
แม่นบ่
แม่นบ่ล่ะ
แต่ที่แม่นแต่ว่าหูมันตันดึงมันดึงอยู่
มันดึงยุ่นบ่
เขาวางข้างนอกได้ทุก
ไปไปไป
เฮ้ย
มันทันไหมไอ้ซื้อเนี่ยมันดึงได้น่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวมึงดู โอ้ยเขาได้หนิแม่นตะเกาตะเกา
โอ้ยแม่นทุก
แม่นบ่แม่นบ่
อะไรกันนะ
ดึงแห้งบ่ จกจกจก
ถ้ามันบืด ตัวใหญ่ตัวน้อย
มันกำลังดึง
มันกำลังดึง
มันกำลังดึง เงียยังอยู่
อ๋อกำลังดึงติ
เออ
เอาไปก่อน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 
เงียยังอยู่
มันเป็นหูวะเนี่ย
ไปก่อนไปก่อน
บัวเขาจับพ่อเงียอยู่ เขาจับพ่อเงียอยู่
เอาลงดู โอ้สายตึงสายตึงพี่น้อง โอ้ปลาไหลสายตึง อยู่บ่อยู่บ่
คือบ่ค่อยนั่นวะ
โอ้ มันแง่เบิดบ่ ดึงมึงดูล่ะ โอ้บ่อยู่เลยนี่
ขาดบ่หรอ
จากว่า อยู่บ่ เฮ้ยอยู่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 อุ้ยมาแล้ว ปลาไหลปลาไหลมาแล้วเอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา อยู่ดุอยู่ดุ โอ้ มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้ว โอ้บักยางไงเลย โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดยอดยอด มาแล้วมาแล้ว แล้วเราก็ได้หนึ่งตัว
อยู่ในว่าจะตัวใหญ่ห่างเอ้ย
โอ้ ใหญ่อยู่ด้วยล่ะใหญ่อยู่เนี่ย โอ้ โตแล้วครับพี่น้อง มีความหมายมาฝากแล้วครับผม ตัวใหญ่เลยครับผม โอ้โหต้มแซ่บครับ <laughs> รุ่นนี้ครับผม เบ็ดเค็งตีเอ้ยดึงเข่าหยาดินี่
มันดึงเขาเนี่ยดึงไง
บดเอ้ยตึง
ฮะ
โอ้ยบ่แมนเว้ย
อ่อน
เห็นปะ ฮะ ไล่เบิ่งดูล่ะ อุ้ยแมน
โอ้ยบักไง
แมนแมนแมน
โอ้ยหลุดเลย
อุ้ย
อ๊อด
หลุดวะ
โอ้ยมัน เพิ่งกลืนว่ะ
เดี๋ยวใส่ไปใส่ไป
บักไงว่ะ คุณน่ะเบ็ดเนี่ย
ไม่งเบ็ดล่าเลย
เอาบ่อยู่
โอ้ เบ็ดล่าเลยมิง เอาบอยู่อีหลี
บักไงว่ะ โอ้ยกูว่าแล้ววะมันจะเอาบ่อยู่วะถ้ามันตัวใหญ่
โอ้เสียดายเลยวะ เร็ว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 ป้าดึงแห้งหักแห้งแน่เว้ย
พี่
นี่ขาสั่นนี่ขาไหล
มันดีขาดแล้วตัวใหญ่อีหลี
หมาพี่ตัวบอกข้างไปยังหันเขาเหยียบ
ใส่
มา
บอกไงเด้
ไงดิไงดิ
นู่นนั่นนั่นนั่นจะเฝ้าด้วย
เดี๋ยว
มัน
จะเฝ้านี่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  เฮ้ยเดี๋ยว
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอย่าเฝ้าเด้ออย่าเฝ้าอย่าเฝ้าดึงนะมันสิขาด
จะเฝ้าดึงจะเฝ้าดึงจะเฝ้าดึง จะเฝ้าดึง
จะเข้าดึงเอา
คือดวงดวงคือดวงนั่น
มา ดึงมา
คือตัวนั้นล่าปังซางนี่
บ่ตึงจักหน่อย
โอ้ย
ฮะ
นั่นน่ะมันดึงอยู่ไหนบ่น่ะ
เห็นป่ะเห็นป่ะ
น่า
ลงไปอีกแล้ว
เอาไหมลงไหมเจ้าเปียกเลย
ไปลงไปกัน
เบิ่งบ่
พี่
เอาบ่หรือจะเอาไว้
เบิ่งรุ่นเบิ่งรุ่นรุ่น
หรือจะเอาไว้
มันสูงบ่ได้เด้อตอนนี้
เออ
มันแห้งอยู่ดิตรง
คือวงนึงอ่ะ
นั้นกันรุดตรงนั้นบักไงเลยรุด
ปล่อย มันขึ้นไปลึก
บ่แหวกยาวอย่างเดียว
พอจะดึง พอจะหัวถือปุ๊บ
ปลาไหลปลาไหลปลาไหล
ทกทีเดียวเลยนะ
บ่แหวกยาวครับ
เอาเลยบ่
ปล่อยโอ้ยปล่อยมันขึ้นไปก่อน
ฮะ
ปล่อยมันขึ้นลึกก่อนสุกเดี๋ยวสักพักก่อนสักพักก่อนเอา
ให้มันเมื่อยบ่
ย่านมันดึงทีเดียวย่านมันขาดเลยนะ
เบาๆจะไปดึงมัน เบา
เอาเลยนะท่าน
เอาเลยเอา
เอาโอ้
เลย
เดี๋ยวจะ
ยหนอ
เดี๋ยวเด้อ
ไปดึงสัน
เดี๋ยวไปเอาจอทางพุ่นกันจอทางพุ่นกัน
เดี๋ยว ดึงลัดก่อน
จอทางพุ่นพี่
สิโจกมันว่ามัน
มันอยู่หม้องใด
คำเสียก่อน
ไป
เข้าเนี่ย
คำเสียก่อน
เข้าพี่ เห็นเนี่ย
ใช้เล็กแหลมบ่พลาด
เดี๋ยว
เข้าพี่
คำเสียกไปคำเสียกไป
ค่ำตามไปเรื่อย
ย่านไปถือโตมันย่านมันยึดนะนี่
เสียกยางเงา
นั่นน่ะ
บ่ยึดหรอกทุกเสาไปก่อน
บ่หยุดหรอกมันเข้าแน่นแล้ว
ลูดไปก่อนลูดไปก่อนเลย
มันเข้าแน่นแล้ว
โอ้เอาไปอยู่ด้วยนี่
ไปไหม
ไปเมืองพี่ลงมา
เอาโหซับมือออกเลย
ลงหยัง
ลงมาเก่งอันนี้โอ้ย
ใช้อัน จมูกออกพาดดิ
ลงไป บ่ได้เอามา
แก้เสียกเห็นไหม
โอ้ไม่ได้เอาของนั่นมา
เดี๋ยวเวลาดึงมันจะได้ดึงเลียนได้ไง
ถุงมือเลยเอามาปะ
แกเสียก้อนให้มันคายไปทางคุณ
ลูดไปห่อมันก่อนทุก
ไปจับตัวมันย่านมันปึ๊ดนะเดี๋ยว
พืดอยู่แล้วล่ะ
ไปแม่ลงไปแม่
มันใหญ่
ลงมองได้อี
พี่แม่ข้ามไปตัว
บ่ถือเลย
แบกยาเข้าไปอีกไหม
บักกะเบ้ามันสิ
มาอย่าสูบ
กองไม้ไหมเขาในหู
อย่าเฝ้าเสียงกัน
เขาในโพงเลย
เร็ว
เขาในโพงได้ยินบ่
โอ้แมง
โพงเพีย
เสียกเงาดิ
จกไปอีกแหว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 ก
ไป
มันอยู่ทั้งโคก
อยู่ตั้งโคกอยู่ตั้งโคก
ปล่อยไป
เอาบ่อยู่
มัดไว้มัดไว้ทุก
บอกแหวกบอกแหวกอยู่นี่ไหม
มัดไว้ก่อนมัดไว้ก่อน
บ่แหวกเลยไหม
พี่พี่
แหวก
มัดไว้ก่อนมัดไว้ก่อน
แหวกไหม
โอ้ยบอกโอ้ดีดีดี
บอกไอ้แหวกเนี่ย
มันใหญ่
โอ้ยโอ้ยบ่ได้เอามาว่ะ
อะไรต้องลงเนาะ
เอาบ่อยู่ ดึงบ่อยู่นี่
ตะมอกบ่ได้เอามา
เป็นที่บาท
โอ้มันใหญ่ดีดิ
เดี๋ยวจะฝาก
แต่เก่ามันโลกกว่าบ่ดิปลา
ข้างในบุญ
มันจะขาดบ่
นี่เดี๋ยว
มันจะขาด
อย่าดึงอย่าดึงอย่าดึงแฮง
บ่เสียกสิขาดเสียกสิขาด
เห็นไหม
บ่ขาด
จะไปเฮ็ด
เอาบ่ยุ่งนึงนี่
เอาบ่อยู่ดอก
โอ้
มีดเด้
ถ้าสูงนึงขาดเลยนึง
เอาไปละกอม
มีดเลยมีดเลย
มีดไผน่ะมีดบ่ได้เอา
อยู่ไหนล่ะ
ฮะ
มา
มัดเลย
มีดตีหัวเลย
มันเป็นโพรงเนี่ยเขามานี่
โอ้แม่งตก
ปลาย่างคักนี่ล่ะ
เอาดึงหนึ่งสอง
เอามา
ดึงอันนี้มาดึงตรงนี้เลย
ฮะ
ดึงนี่เอา
ฮะ
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
อุ้ยของไงของไง
เออดึง
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเราปม
เบ็ดใส่อะไรเบ็ดอ่ะ คือมัดไว้ไหน
มาโดนแล้ว เนี่ยมันจะอยู่เพีย มันอยู่ช่วงนี้
เสียกที่ใส่
เนี่ยเสียก
นี่
โอ้ย
เฮ้ยดึงเสียขาดดิ
เสียกได้บ่ได้ดึงเชือกโอ้ย
นี่
ดึงยา
เดี๋ยวมันดึงลงเลยนะ พอจนปล่อยอ่ะ
นี่ดึงอันนี้นี่คือโอ้ยยาสูบใหม่เบิดเลย
ถ้าสูงนึงนี่คือว่าขาดเลยอ่ะ
ตัวนั้นหลุดบักย่างไงเลยเพื่อนน่ะ
เออนั่นละ
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันแค่มันพันนี่
เอามีดที่โตเขาอยู่ไหนวะ
มันแค่มันพันตัวนี้
เขาเสียง
มันพัน
เห็นแล้ว
เดี๋ยว
มันพันตัวนี้
อุ้ย
ปล่อยมือเดียวละบองสองไฟ
แยมขาดแยมขาดเด้อ
แหวกไปแหวกไปพันอยู่พันอยู่
เดี๋ยวขึ้นมา
นี่เอานี่
ปล่อยมือ
คืนบ่คืนแหวกอีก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 
อยู่สิ
เสียกที่ขาดแหวกอีก
เสียกระวังเสียกเขากับเบ็ดเนี่ยเบ็ดมันล่าดิ
ดึงขึ้น
โตนั่นก็ล่ามันโตงัน
เดี๋ยว
โอ้ยตกใหญ่กว่าถึงโต
เสียขาด
เดี๋ยว
จะไปดึงไอ้สั้น
ค่อย
ค่ำตัวนี่ไหม
เดี๋ยว
จับมาอยู่
มาจับบ่อยู่
มันจับบ่อยู่
บ่ได้คำโต
เดี๋ยวเฝ้าเดี๋ยว
ยามนอกนี่
อย่าโดนเสียขาด
เวลาเห็นตัวเขาจะดึงขึ้นเลยนะเดี๋ยว
เดี๋ยวดี
เดี๋ยวเฝ้า
ดึงขึ้นแม่เลย
เดี๋ยว
ดึง
ให้ควายเอาเบ็ดออกก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนเขาแก้เบ็ดก่อน
แก้เบ็ดที่ได้ดึงขึ้นมันสิบ่ได้พันยานะ
เดี๋ยวเขาปลดเบ็ดดู
มันสิบ่ได้พันยาเวลาดึงขึ้นมาคือว่าโยนเลยนะ
ค่อยๆเอาขึ้นค่อยๆ
ดึงขึ้นเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ดึงขึ้น
มันนิ่งแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
โอ้เอาบ่อยู่บ่อยู่
อู้ใหญ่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 
เบา
ไอ้เบาใจเย็นใจเย็นดึงดึงดึง
บ่แม่นป่ามันจริงไหม
ขึ้นเลย
เอาขึ้นเลยอุ้ยปูดใหญ่หักใหญ่เนี่ย
ดึง
ปืดเอาใส่ถุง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 
ขึ้นไปพุ่น
ปืด
ดอกเบ็ดอยู่
ปืดใหญ่หักใหญ่แน่
ใช่บ่
หายอยู่หายอยู่
ป่าลูก
อู้
ห้อยอีสานเฮาอ่ะ
ปาดลำแขนรถ
โอ้โหในที่ขี้ตม
อู้ใหญ่หักใหญ่แน่
หางใส่ตัวหัวใจยังไงเออ
โอ้โห
ปลา
ปิดตำนานมึงตัวหนึ่งแล้วล่ะวะ
ถ้าบ่ปล่อยตอนนั้นคือว่าขาดไปเลย
อุ้ยบักยางไงซ้ำแขนบ่
มัดเรียบร้อย
ตัวนี้ว่าขาดโลนวะ เฮ้ยทะลุทะลุทะลุ
หางออกก็ออกเลยแล้วหัวไปใส่นี่
จับไปบ่ได้ดินี่
จับเสียกไว้
อุ้ยซ้ำแขน
จับแต่เสียกว่ะ
ใหญ่หักใหญ่แน่วะ
ไปเลย
ไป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 
จับเสียกไว้หั่นน่ะ
ขึ้นโคกขึ้นโคกขึ้นโคก ดู ปลาไหลใหญ่ ปลาไหลใหญ่ปลาไหลใหญ่
เอ้ย
ลิ้นจนหลุดแล้วเว้ย
มันดึงไปเองสั้นบ่ได้อ่ะ
โอ้
ก็ย้อนมันบ่มีแต่เสียกสิขาดกันแนว
ยังไง
ถ้าพ่อนี่ก็บิดเชือกขาด
เนี่ย เออ
บ่ขาดดอกเพราะมันมัดนี่ไว้
โอ้โห
เบ็ดมันหลุดแล้ว
เบ็ดมันเกี่ยวอยู่
แต่นอกจากโค้มขาดมันไปได้อยู่
ยังไงครับพี่น้องยังไงเลย โอ้ซ้ำแขนพุ่นเว้ย โอ้โหซ้ำแขนพอดี
ขอน้ำขอน้ำ
โอ้ใหญ่ครับว่ะ
ขอน้ำ เป่าขวดนะ
โอ้ยระดับขวด
ใกล้ๆขวดเทียบเลย
ปาดยังไงเลย
บ่เห็นหน้าตัว
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวเอา นี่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 
โอ้ย
เอา
โล
นี่ปลาไหล
ว่าขาดดอกโลกว่านี่ว่าขาดดอกนี่
โลกว่ามันก็บ่น้อย บาดบ่เลี้ยว
ลูกไปเลย
พี่เกียวแล้วพี่น้อง มื้อนี้ครับมีความหมานครับ
เหยียบบ่แล้วขาหัน
ได้ปลาไหล2 ปลาคอ1 โตครับผม
ย่างได้บ่มื้ออื่น
ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องคนนี้แหละครับขอบคุณที่ติดตามรับชม นะครับ
มื้อเช้าต้องว่ากันไหม
สวัสดีครับ